นี่เป็นยังไงครับผมในที่สุด skin รถเอเชียเพนเทียมก็มาเป็น skin ของหยุนให้หรือเปล่าคันนี้เอเชียเพนเทียมสองพันยี่สิบเอ็ดเพิ่งมาปีสองพันยี่สิบสองจนจะจบเอเชียขับและโอ้โหเพิ่งมาขายครับผมจัดเลยละกันนี่เป็นไงครับผม รถใหม่โอ้ย แสงอุตสา อ่าฮะชื่อ skin ว่าเอเชียเพนเทียมคาวซีก้อนเมฆทะเลเหรอใช่ปะ ใช้ทันทีไปดิครับอุ้ยบวก charge time ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเนี่ยโอ้เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวไปใช้กันนะครับแล้วก็เหมือนมีสัตว์เลี้ยงใหม่กับที่นั่งใหม่มาอีกแล้วทุกคนเข้ามาที่ lucky box นะครับผมแล้วก็ magic ไม่ใช่ไม่ใช่เก้าอี้อยู่ตรงนี้ นี่ Leaping Fox ดูดิมันมีเก้าอี้ใหม่มาอีกแล้วเฮ้ยทำไมมาถี่จังเนี่ยครั้งก่อนเป็นพระจันทร์เสี้ยวแล้วครั้งก่อนเป็นเก้าอี้สีดำที่นั่งเหมือนบนแก้วนะครับอันนี้ภายในสองเดือนมาสามที่นั่งเลยเหรอรีบไปไหนครับเนี่ยหรือจะปิดเซิร์ฟแล้วเลยรีบให้เด็กใช้ตังค์กันไม่ให้หมด ผมจะเปิดเลยครั้งแรกหนึ่ง star ขอให้ได้แบบชุดเฮ้ย ลืมดูชุดเลยว่าชุดไหนสวยกว่ากันนะครับอ่าดูเหมือนว่าชุดผู้หญิงจะสวยกว่านะผมขอเปลี่ยนเป็นชุดผู้หญิงหน่อยละกันนะครับผมจะชุดผู้หญิงนะเฮ้ยไหนดูซิมาดูกันว่าผมว่าใช้ทั้งหมดกี่เพชรนะครับผมมีเพชรอยู่ สองแสนแปดพันแปดร้อย กับไอ้ลูกเหลืองๆเหรียญทองอยู่ยี่สิบเจ็ดลูกนะครับ สิบครั้งแรกไปเลยอะชุดผู้หญิงเอ้ามันเลือกแบบนี้แล้วนี่หว่าผมลืม <laughs> ผู้หญิงครับผมไป ได้ผมถาวรครั้งที่สองเอ้าไม่พอครั้งที่สองหรือสามมันเนี่ยกดไปเรื่อยๆกดไปเลยกดไปเลยอ่าข้อมือเอาซ้ายดิเอ้ามันก็ซ้ายเหมือนกันไม่ใช่เหรอ <laughs> อะไรครับเนี่ย ไป ไอ้มงคล จะเอาเก้าอี้คาถามาแล้ว คาถามาแล้วจาน เหลือชุดเหลือชุดแหวน ชุดแหวน โอ้โหโอ้ยแหวนได้แล้วครับผมจัดไป ขอชุดกับเก้าอี้ ขอชุดกับเก้าอี้ขอชุดกับเก้าอี้ อย่าถึงห้าพันเพชรเลยนะครับทุกคน นะขอร้องล่ะ เฮ้ยชุดได้แล้วสวย เหลือแค่เก้าอี้อันเดียวแล้ว เก้าอี้มาเก้าอี้มา เก้าอี้มา ไม่พอเฮ้ยนี่ไงชุดเรียบร้อยชุดก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่มันก็ผู้ชายผู้หญิงสวยหมายถึงว่าสวยสุดอะ เก้าอี้มา เก้าอี้มา เฮ้ย เฮ้ย เกินไปแล้วเกินไปนะอันนี้เกินไปแล้วนะ เกินไปแล้วนะ หกพันเพชรแล้วนะ หกพันเพชรแล้วนะอาจารย์หกพันเพชรแล้วนะอาจารย์หกพันโอ้โห ได้ละครับผมยินดีด้วยคุณคว้าดาวสำเร็จได้รับ Pink Star หนึ่งดวงและยังได้รางวัลต่อไปอีกใช้เพชรไปทั้งหมด หกพันสี่ร้อย เพชรเออ มันทำไมรู้สึกว่ามันเยอะจังเลยเกือบจะได้คัด A ดีๆคันหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เหมือนจะมีสัตว์เลี้ยงมาใหม่นะครับซึ่งผมไม่ค่อยได้ซื้อสัตว์เลี้ยงผมจะมาเหมาเลยแล้วกัน วันนี้ใช้เพชรเยอะเหลือเกินนี่น้องสิงโตที่อยากได้ไม่ใช่อะไรครับผม skin มันสวยดีเนี่ย skin มันดูดิโอ้โหซื้อไว้เลยแล้วกันครับผมไม่สนนะไม่สนว่าจะใช้ไม่ใช้ไงผมมีเพชรอยู่ สองแสนสองพันสี่ร้อย มาดูกันว่าจะใช้ทั้งหมดอีกกี่เพชรกันกับไอสัตว์เลี้ยงนี้แล้วก็มีแคปซูลฟ้าอยู่ยี่สิบเจ็ดอันนะครับไปอุ้ยสองอันนะมุม เอามาอีกหนึ่งอันฟรีๆไปหนึ่งที กดไปดิเฮ้ย buff ได้ buff ได้ buff กดไปอีกอุ้ยรัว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  เงินผมมันหมดรัวๆเลยเนี่ยอะไรครับเนี่ย กดไปอีกอีกสองช่องเอง อีกสองช่อง แค่สองช่อง โห อีกแค่ช่องเดียว ช่องเดียวมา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 ครั้งสุดท้ายมาโอ้โหช่องเดียวเอง ขอละ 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 เฮ้ย เฮ้ย ช่องสุดท้ายเฮ้ย เออ ได้นะฮะ Magic Heavenly Lion ว้าวอุ้ย มีสองธาตุเหรอครับเนี่ยธาตุแบบสวรรค์กับธาตุแบบนรกอะไรอย่างนั้นนะเออซาตาน อู้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ไงมันบวกความสามารถของสัตว์ตัวอื่นด้วยเป็นไงผมใช้เพชรในการซื้อสัตว์เลี้ยงตัวนี้ สองพันแปดร้อย เพชรนะครับเห็นว่ามี skin ก็ต้องจัดเอาอีกแล้วกัน <laughs> คือวันนี้วันอะไรคอนเทนต์อะไรอะใช้เพชรเหรอ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ เพชรครับผม เอาสุดจริงๆ อือได้เวลาอัพ skill เลยแล้วกันผมขออัพเต็มแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้โห อัพสัตว์ไปที่เรียบร้อยมาดู skill item กันหน่อย เมื่อใช้เปลือกกล้วยมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเร็วพื้นฐานสูงสุดบวกสามกิโลเมตรเป็นเวลาหกวิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ แล้วก็ skill Racing นะครับ ทุกครั้งที่ใช้ในโตมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสะสม N Tank เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกวิ เป็นเวลา ห้า วิ และมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ความเร็วสูงสุดพื้นฐานบวกห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเวลา เจ็ด วิ เอฟเฟกต์ทั้งสองจะถูกเรียกใช้อย่างอิสระ โอ้โห ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งเลยนะครับเนี่ย ก็คือใช้ในโตแล้ว N Tank มีโอกาสเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสติด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ความเร็วสูงสุดบวกห้ากิโลเมตรเป็นเวลา เจ็ด วิ โอกาสติด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ หลังจากเราอัพเสร็จแล้ว อุ้ยไหนขอดูหน่อย เฮ้ย เฮ้ย เอฟเฟกต์อลังนะ เอฟเฟกต์เอ็นโอ้โห นี่ยังไม่ใส่ skin นะครับเนี่ย สวมใส่ skill สามบวกเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาว่า อุ้ย อลังการเหลือเกิน และนี่คือทั้งหมดของเราในวันนี้ skin รถชุดที่บวกกับเก้าอี้นะครับ นี่เห็นไง แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับผม ทั้งหมดใช้ไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ เพชร โอ้โห คือไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้วก็คือมาผ่านเพชรเล่นนั่นเอง รอเครื่องในเซกเกเมร่าไงเมื่อไหร่จะมาสักทีผมรอโคตรนานเลยครับ ด่านใหม่ ด่านใหม่มาก <laughs> ทุกคนผมบอกก่อนนะด่านเนี้ยผมฝึกลาย class T นะครับแล้วก็ยังไม่ได้แม่นยังยังยังไม่เป็นนะคือแค่ลองเข้าไปเล่นแบบ class T เล่นอ่ะโอ้อะไรครับเนี่ยยังเล่นไม่เป็นเลยทำไมมาเร็วจัง มันด่านใหม่ที่ไม่ใหม่แล้วอะไหนนี่เก้าอี้สัตว์เลี้ยงรถชุดโฟกัสอะไรก่อนดีฮะ เก้าอี้เกินเมกับขาเพิ่มสวยไหมฮะจะดู และทีนี้ อี ซี ยู ก็ใช้ต่างที่กันนะครับระหว่าง class T กับรถปกติ นี่แต่รถเราเอเชียเพนเทียมได้ทุกด่านอยู่แล้ว Lamborghini ไง อาร์ เอ ซี ไงรถคันนี้พี่ม่อนใครพี่ม่อนครับ ใครพี่ม่อนหรือเปล่าในนี้มีคนชื่อม่อนหรือเปล่า ต้องทำงี้น้องพี่ฝึกมาแต่เป็นพี่ฝึกลาย class T อะดิ แล้วนี่ก็ อี ซี ยู พุ่งไปถ้าถ้าเป็นลายนี้นะลายอันเนี้ยปกติอะ ตรงนี้ต้องใช้ sideway ช่วยครับแต่คือผมเป๋แล้ว ผมเป๋แล้วมาเราถลายไปเลยเราไม่สนลายวงลายวิ่งแหละเราเล่นไปขำๆแล้ว ผมเล่นไม่เป็น เป็นไงลายผมลายใหม่ใช้ไรกว่าเดิม โอ้โหด่านโคตรยากเลยนะด่านนี้ ตรงนี้เลี้ยงบูธครับ เฮ้ย ไอ้เฟิร์สมันเล่นเป็นไหวไอ้เฟิร์สน้องผมมันอยู่ที่หนึ่งโอ้โหเฮ้ยผมลืมไปไม่ใช่ class T นี่หว่าแล้วปกติลายตรงนี้มันวิ่งไงนะ ได้อยู่ ได้อยู่เฟิร์สน้องรักพี่แค่นั้นแหละ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮ้ยมันเล่นเป็นหว่านี่ skill เอ้ยเห็นบอกว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับผม ค่อนข้างโกงนะผมเข้าไปอ่านในไลน์กลุ่มพี่พี่พีมกาวิตี้นะครับเขาบอกว่า skin คันนี้เอ้ยไม่ใช่ skin สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับนักแข่งใช้บ่อยนะครับแล้วก็ skill ติดบ่อยมากนี่ไงโอ้โหแล้วผมตกมาข้างล่างโอ้สภาพ ไปไป ไปโอ้โหเป๋เลยเป๋เลยเป๋เลยดิ อะเป๋เลยดิ ไอ้น้องรอพี่ด้วย ตาแรกถือว่า warm ตาแรกถือว่า warm ไปให้เด็กวันที่หนึ่งไป ขอแบบ Dragon Gate ลูกลักดาบอะ <laughs> นี่คือ Dragon Gate อะ ขอ Dragon Gate ไปได้ครับแจมผมเสียคลิปนี้ไปตั้งหมื่นกว่าเพชรนะเนี่ยฮะหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่เพชรให้ผมเลือกด่านไม่ได้หรอ โอ้โหรถ โอ้โหรถ เอ้ยเอ้าแฟชั่นผมไปที่หนึ่งเฉยก้อนเมฆฉัน อ่าฮ่าฮ่า ชุดผมไม่ใช่แบบ the best ไงผมเอาชุดที่สุ่มได้พร้อมกับเก้าอี้มาใส่ด้วยไงประเด็นอะไม่อยากเอามาเต็มอ่ะเดี๋ยวแบบแฟชั่นมันร้อยหกสิบเอ็ดอะไรกันนะครับมันเยอะเกินปุย เอาว่ะตานี้รถโหดเยอะเนี่ยรถสายฟรีก็มีหรือเปล่า มา ไปเลยจ้า ไปเลยจ้าตามไม้ทันเลยจ้านายจ้า วิชนวิ skill ติดแล้ว ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย พร้อมกับเขาเรียกอะไรนะพร้อมกับอ่า skin สัตว์เลี้ยงนะครับเลยติดบ่อยที่จริง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเอ็นแทงเพิ่มพร้อมกับความเร็วเพิ่มด้วย โอ้โหติดโคตรบ่อย มันติดแยกกันนะครับ ว่าแบบจะติดอันไหนอ่ะไม่ได้ติดพร้อมกันสองอันนะ เกิดอันนึงติดเอ็นแทงอันนึงติดความเร็วอะไรงั้นนะครับ นี่ไงเอ็นแทงเพิ่มโอ้โหดูดิเพิ่มรัวๆเลย ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป สวย ปึ๊บปึ๊บ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เห็นป่ะอันนี้ Entank ไม่ติดนะครับอันนี้น่าจะเป็นความเร็วติดนะเห็นป่ะมันแยกกัน ชิวๆแบบแป๊ะอ่านเนี้ยชิวๆแบบแป๊ะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สวยหามุมฉลุยไงไอ้มงคลฉลุยไงสัตว์เลี้ยงตัวนี้ skill ถ้าเทียบกับสัตว์เลี้ยงหุ่นยนต์คาทีผมว่าไล่ๆเลี่ยกันนะครับน่าจะใกล้ๆกันนะ แต่พี่เห็นพี่ๆบอกว่าสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย นักแข่งจีนใช้เยอะ เออคนจีนใช้บ่อยคนจีนใช้บ่อย feel นั้น เราก็เลยต้องจัดหน่อยแล้วกันไม่รู้เหมือนกันนะว่าติดอันดับหรือเปล่า ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับผมสวย ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ้โห สามร้อยสิบห้า ไปไป ชุยหลุยไปชุยหลุยอ่ะชุยหลุยอ่ะ อุ้ยเกือบ new record ห่างจาก record ไปตั้งวิหนึ่งเนี่ย เอ้ยไอ้เฟิร์สเข้าที่สองเฉยนี่ผมต้องให้น้องมากดคู่กันนะเนี่ยไม่งั้นหาห้องไม่เจอครับขนาดผมอัดคลิปตอนสี่โมงเย็นยังหาห้องไม่เจองงชิบหายเลย Speed Drifter ตาสุดท้ายและกันตาที่สามครับผมขอแบนแอตแลนติกเลยด่านยากไม่เล่น ขอ City Autumn Dinosaur Dragon Gate สี่ด่านนี้พอโอ้โหโอ้โหไม่ได้แบนด่านยากเลยเหรอโอ้ Autumn ตอรี่อ่ะเนี่ย Lambo ต้องเจอชายแล้ว คอนคอปเปอร์เจ็ตอุ๊ยใครอ่ะนี่มงคลเจ็ตขับขับอะไรอ่ะขี่ก้อนเมฆ นั่งก้อนเมฆไงไอ้มงคลมันนั่งก้อนเมฆโชว์ไปถึงทีอะดิอุ้ยมีรถ speed pass ด้วยครับผมคาร์ดฟรีด้วยเออมีแต่คอมเมนต์บอกว่าให้พี่มอสเล่นรถสายฟรีโชว์หน่อยผมอยากจะบอกว่าผมอยากเล่นนะครับแต่คือผมไม่ได้อัพและผมไม่ได้เก็บถาวรไว้ก็เลย คิดว่าอาจจะไม่ได้ทำคลิปนะหรืออยากให้ทำไหมอะอยากให้ทำคอมเมนต์มาหน่อยเดี๋ยวเล่นให้ก็ได้เล่นแบบไม่อัพเนี่ยแหละมาอู้แต่ผมอยู่มุมอะ เล่นออกตัวยากนะเนี่ย โดนโดนสะกิดทีนี่คือแบบ ไม่ดีนะไม่ดีนะโดนสะกิดทีนี่ ว้าวฉลุยฉลุยไง ทีเดียวอุ้ยดิบไล่ดิบไล่ คนที่ไหนครับนี่ดิบไล่ พี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ้โห เอ็นแทงเพิ่มรัวๆไง เอ็นแทงเพิ่มรัวๆไง ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สวยเอาว่ะ skill ติดโคตรบ่อยทุกคนดูดิ <laughs> ติดโคตรดีความเร็วเท่าไหร่อะสามร้อยสามสิบกว่าเมื่อกี้ เฮ้ย ไอสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันโหดนะครับ ที่จริงโอกาสติดมันห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่คือเราใส่ skin ให้มันด้วยนะมันก็เลยแบบ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมา สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ย โอ้โหดูดิ โอ้ยกดผิดกดผิดกดผิด ตรงนี้ฉลับดีฟครับผม อุ้ยชนฉลับดีฟยังชนเลย พี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป สวย ไอตัวเพียวไปเลยแล้วกัน skill ติดรัวๆ โหเอ็นแทงเพิ่มเอ็นแทงเพิ่มดูดิโอ้โห เฮ้ยสัตว์เลี้ยงตัวนี้ผมบอกเลยนะ ต้องซื้อครับผม นานๆกว่าจะมีสัตว์เลี้ยงดีๆมาให้ซื้อกันต้องซื้อนะผมบอกเลย โอ้โห โอ้โหชน ชนไปดิ แต่ก็ยังที่หนึ่งเป็นไง skin ก็ดีนะครับอุตสานะครับ <laughs> แสงอุตสามันมาจากเรื่องนารูโตะปะเหมือนอ่ากางเกงโฮเอ็มที่แบบเป็นก้อนเมฆอ่ะเออเดี๋ยวนี้ฮิตๆอะไรแบบก้อนเมฆก้อนเมฆไงนะถ้าใครชื่นชอบแนวแบบนารูโตะใช่ไหมครับเออก็อย่าลืมมาซื้อกันละกันนะสำหรับ skin ใหม่นี่เป็นไงครับผมก็จบกันไปแล้วสำหรับ skin เอเชียเพนเทียมชอบกันหรือเปล่าสำหรับผมก็ ไม่ชอบผมไม่ชอบสีแดงอยู่แล้วไงมันก็มี skin ของรถเอเชียเพนเทียมมาให้ซื้อแค่ skin เดียวก็ต้องซื้อแล้วกันนะครับและเป็น skin ของการแข่งด้วยเลยต้องมีไว้จับจองไปเจ้าของไงประเด็นเออส่วนชุดไม่สวยสิ่งที่น่าสนใจคือเก้าอี้ด้านหลังโอ้โหเป็นไงโซฟีแบบกระชับเออไม่ใช่ <laughs> ก้อนเมฆเหมือนโซฟาไงเออแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับแนะนำให้ซื้อนะเอ้ยใครชวนเนี่ยไม่เล่นไม่เล่นเล่นไปแล้วแนะนำให้ซื้อนะครับสัตว์เลี้ยงนะ skin ติดโคตรบ่อยเอ้ย skill ติดโคตรบ่อยแถม skin ใหม่โคตรสวยเลยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe เริ่มกดดิ่งกริ่งเพื่อคลิปใหม่ก่อนใครนะครับพี่พักไว้ได้ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ อืม นี่
君の虜になってしまえばきっと。
ยังไงอุ้ยมีหมีเต็มเลย